คือส้มรามนั่นเองครับ อาจารย์เชิญครับ นี่ครับ นี่ครับ
เออ น่ะ กิโล 30 บาท
นี่ครับ ทุกคนครับ นี่รถนะครับ นะครับ
ยายเอามะขามมาขายเด้อ มะขามฝักใหญ่ แล้วก็หุ่นมาให้เด้อ ยังไม่เบิด
โอ้ อันนี้ไม่ได้แกะบอก
เออ แกะ
ไม่ได้แกะบอก
มีแต่แกะในได้นี่นะนี่
เออ เออ อันนั้นแกะมือบอกจ้ะ
นี่นะ คือเดียว
เดียว
เขาจะหุ่นมาให้เจ้ากันเด้อ มะขามฝักใหญ่ ตรงนี้ยังไม่สุก ยังไม่ได้ขึ้น ยังไม่ได้ขึ้น
คนครับ ขายคำแล้วครับ ยังขึ้นครับ
โอ้ย คอยมะขามมาเด้อ
ก่อนเนาะ มันอยู่ไม่นั่น มันก็สูง มันไม่ซื้อไม่ค่อย
อ๋อ
ค่ะ พี่น้องเขาไปเล่นก็สูง
เขาก็อยู่บ้านกกตูมนี่ไหน
บอก เออ
อ่อนอยู่
16.8
16.8 ครับ
ไม่เห็นเยอะ
ทำงานทุกคนครับ
อันเจ๊ชะนีนี่ถุงใหญ่นี่เนาะ เนาะ
นี่ นี่ ค่อยนี่ นี่ค่อยนี่ โอ้ มีขาม มีขามถือ พายนี่ เออ
เอาเบิ่งมาเบิ่ง
สองครึ่ง เออ มันต้องถุงใหญ่มันถุงนึงใส่อันนี้ มาพอดีเนาะ พอเจ้า
16
นั่นเบิ่ง
โอ้ย เนาะ ลายเลยมี
นี่นั่นนี่
โอ้ย กินกันเยอะ จับไม่เป็นเฮ้ย
ไม่พูดไม่ถูกเนาะ นี่คือนี่ นั่นน่ะ ยายหันข้างมันจะเกิดเลย
เออ อันนี้ด้วย เออ ใช่ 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 สาม
กันแล้วมาแล้วเห็นเพิ่นมาซื้อมะขามพอดี
ทำอะไรครับ ตาย เชิญครับ เชิญครับ
ขอแกะเข้าไปเนาะ เนี่ยขี้คร้านแกะ
เพิ่งขี้คร้านแล้วฮะ
เออ
เขาว่ามีแต่คนซื้อแหละ
เนี่ยเว้าเฮามีหูจัก
อันนี้เขาบ่ซื้อเลยค่ะ เออ อันนี้เขาบ่ซื้อดอกค่ะ อันนี้เท่าไหร่นะ เก้าบ่
เก้า
9 กิโล อันนี้ 483
แกะเม็ดจังเบิดเนาะ อันนั้นเนาะ
จ้า อันนี้
เจ้าไปกันละแกะเนาะ
อันนี้คือ 27 28 อันแกะเม็ดแล้ว แกะเม็ดแล้ว เอาไว้
อันนี้ครับ มาแล้ว
แกะเม็ดแล้วเนี่ย ได้ 30 อันนี้ละ 10 บาท 9
นี่ครับ นี่ครับ ครับ
เอาของยายเนี่ย ต้อง บักเอียงกว่าบักอันคนเสีย บักบัด
บัด เออ
อันนี้แหละได้ 400
เขาจะกินหลายๆ ยายเขาเกี่ยวมาชิวเออโอ้
ครับ ครับ ครับ
กันเรื่องนี้มันหลาย
ได้
เออ ถ้าบ่ได้ขายเจ็บอะ เขาว่ามันไม่ได้ขายละ ฝนตก
บ่ค่ะ อันมะขามอันนี้เขาไม่ค่อยซื้อ เออ มันมีแกะหน่อย เอาซื้อได้ค่ะ
เหมือนความเขา
400
เราเอาคือเขาใช้อยู่ได้ เออ อันรถเกี่ยวมาเมื่อเช้ามันบอกเลยว่า มันไม่ได้เอาแล้ว ก็ถูกเอาหามา หาหมูถูกแล้ว
จ้ะ 400 หลายอยู่ แกะไว้เด้อ ยังเรามาฮ้องเอา ฮู้จักตอนซื้อแล้ว
ครับ ครับ
แล้วแกะอัน
ยังหลายบ่แต่ต้นน่ะ
หลายครับ
เออ เอาเด้อ สองสามมื้อก็ย่าเด้อ ข้อยยังละมาฮ้องเอาเด้อ ข้อยฮู้จักละเด้อ
ครับ
เค็นเจ้าจะได้อันโล 30 กะแกะหน่วยมันออก อย่าแกะเถาะ อย่าอ้อๆ เถาะ ผมขายแนวนี้แล้ว
ขายแนวนี้ล่ะ
จ้า เอาถุงให้แน่ เอาถุงให้แม่
ฮะ
เอาถุงให้ ถุงให้ไปซื้ออีก หามันได้เนาะ
ครับ
มีแกะละเว้ย เออ ก็ช่วยกันยากเลย
เออ มีแกะ มีแกะ
คนเดียวเนาะ คนเดียวเอ็ดผือ
แกะมันกะนำได้หนักเบาคือกันเนาะ
เออ
มีข้าวเดียว
อันนี้เจ้าซื้อดอกนี่ค่ะ
เอา ฝากถุงไว้ให้คุณแม่หน่อย มันได้อีก
ขอบคุณครับ
พอ พอ
นี่ นี่ นี่
เอายังทับไว้ ไปกวาดไว้เด้อ เดี๋ยวมันจะปลิวเด้อ ว่ามันงงเอาเนาะนะ
คนทำไม่ได้ครับ คนทำ เขาว่าต้องแอไล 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 ถ่ายนี่เอา
เขาถุงเฮา
เออ
จะเฮือแม่ตุ๊กสิ เฮาก็เอาทีละชุมนั้นเนาะ ของเนาะ ชุมขายแต่ก่อนเนาะ
ครับ มาขายขามให้คนครับ โลละ 30 บาทครับทุกคนครับ แท้ครับทุกคนครับ
ส้มเลยเจ นกเอาไปให้ยายขายนะ ต้มเลย
มันใครนี่ล่ะ บรรยากาศ ณ ตอนนี้ครับทุกคนครับ โอ้ ครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับ กดติดตามครับ ครับ อันคลิปนั้นครับ บ๊ายบายครับทุกคน